จริงเทรนด์ของตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารในอนาคตเนี่ยเราต้องกินน้อยได้มาก หรือถ้ากินเท่าเดิมเนี่ยมันต้องได้คุณสมบัติที่มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนวัตกรรม Cell Enhance ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราเติมเข้าไป แล้วมันทำให้สารชนิดอื่นๆเนี่ยมันสามารถเข้าสู่เซลล์ดูดซึมได้ดีขึ้น แล้วก็ร่างกายเอาไปใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้น
จริงๆ การเสริมคอลลาเจนนะฮะก็สามารถรับประทานได้ในทุกช่วงอายุนะครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันมีการสร้างแล้วก็การทำลายของคอลลาเจนเนี่ยตลอดเวลาไม่มีใครที่สายเกินไปสำหรับ manaprocollagen นะครับจะเป็น CollagenDipeptide ซึ่งเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุด สามารถดูดซึมได้ดีกว่าคอลลาเจนปกติถึง 55 เท่า ดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดเข้าเซลล์ได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยอาหารที่กระเพาะอาหารเลยนะฮะ